สวัสดีครับ สวดมนต์พระกริ่งไพรีพินาศ หกแปด ครั้งที่ สามสิบเก้า ประจำวันที่ แปด บัดนี้วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สามสิบเก้า ข้าพเจ้านายวัชนะ พุทธธงชัย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุตโต คุเนหิธรมาโนทานิ ปารมีหิจะ ทิสติ ยาวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิรัตนตยังธัมมังจารามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคคโมคคัง สัคเคกาเมจรูเปสิริสิขรตเต จันตะลิเขวิมาเน ทีเปรัตเข ทีเปรัตเถจคาเมตรุวนะคหเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชละทะละวิสเม ยักขคันทัพพนาคาติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวรวจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอยัมภทันตา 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 บทที่สิบ บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตะสุสีละทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหัง สัมมาสโมสริตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยานยุตตะคุณ โยคะวะสัปปะวัตตังอสุมิตะยัมหิปิตะเทวะยะถาติทันเท เอกังวินาตะทิ ตะเรสมะสัมภะเวนะ โลเก กะทาจิจะจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีระยานวิสยังอติทุตถะสัทถังวินยูหิปันทิตะ ชะเนหิวิชัญญรูปังโรกัมหิเคหิจิ กะถันจุปะรัพพะนียังเกสัญจิสุทธุวิธิตังคุณกายตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปัสสตังมนะสิสุสุทธปสาทฐานังปุญญัตถิกานะ มะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะ มุขสรนังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสสยัตถังสัมมากิเลสมะ ละโสทะนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐ กุสะเลหุปะเสวะนิยังปาเนหิจาปิสรนังคมะนียะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รัตติงทิวังขณะเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสัสสตังสุปสันนจิตตาตัฏฐานุปาริจริยาสทารตาจะปุญเยนะตัฏฐะ สุกะเตนะสุขีภะเวมุเตเชนะตัสสะจะสัทธาปิสุวัตถิโหตุโยเจทะ ธัมมวินะยัมหิ ปะมานะภูโตโลกุตราทิสมโยนิยโตสุโพชฌังตัสโสปนิสสยะจะยายะอยัมปิโหตุวัตถุตตะ เยปริจิโตสุปสาทกาโร บทที่แปดนมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะมลาปกัตโท สามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะปาสา วินิโมจยันโตปาเปสิเขมัง ชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังเสรสานามามิ โลกัสสะนาถัญจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโมทโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนินยานิโกธัมมทรัสสะธารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหัปปทาลังอุปสันตถาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตะธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุตัง สมสีละทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทธสีละทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัตถัสสะรัตนัตตยัสสะสาธุกังนะโมโอ มะกาปีตัสสะตัสสะวัตถุตตะยัสสะปินะโมการปะภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานะโมการสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโรกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโรกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะยานุนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภรวาโปริโสสัมมัญชิตังวาปาหังปาสาเรยะปาสาเรตังวาปาหังสามินเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังกาถังอภาสิ มหาสมโยปะวานัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคะตัมมหะอิมังธัมมสมยังทยิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถิวะเนตานิคะ เหตวาอินทริยานิรขันติปันทิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปาลีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจะรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหัง เทวกายังปริปูเรสันติติ อัตโข ภควา ภิกขุ อามันเตสิ เยปุเยนะ ภิกขเว ทัสสสุ โลกธาตุสุ เทวตา สันนิปติตา โหนติ ตถาคตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขเว อเหสุง อตีตมัทธานัง อรหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตะปรมาเยวะ เทวตา สันนิปติตา อเหสุง เสยยะถาปิ มยหัง เอตระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสันติ อนาคตมัทธานัง อรหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตะปรมาเยวะ เทวตา สันนิปติตา ภวิสันติ เสยยะถาปิ มยหัง เอตระหิ อาจิกิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามามิ กิตตยิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามามิ เทสิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามามิ ตังสุนาทัสสาทุกัง มนะ สิกะโรธภาสิสามีติ เอวัมภันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุง ภควาเอตทโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิ ยัตถภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริขปรังปหิตัตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวะสัลลินาโลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมนะสาสุทธาวิปปัสสนะมนาวิลาภิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิละวัฏเว ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานะทัสสนัง อเปเกสตะมัทธขุงสหัสสังสัต อัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุง อเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสภาพุตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานจักขุมาตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตตยิสามิ คิราหิอนุปุปโส สัตตสหัสสาวยขาภุมมากปิละวัฏวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมวตายขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสะสหัสสายขานานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนังคุมพิโรราชคเหโกเวปุลลัสสะนิเวสนังพิญโยนังสตะสหัสสัง ยะขานังปยิรูปาสติคุมพิโรราชคเหโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโทปสาสติ คันธพานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะภะโว อินทนามามหาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชา วิรุณโหตปปะสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตัสสะภะโว อินทนามามหาภราอิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง ปัจฉิมัญจะ ทิสัง ราชา วิรูปักโข ปะสาสะติ นาคานัง อาธิปะติ มหาราชายะสัสสิโส พุทธาปิ ตัสสะ ภะหะโว อินทะนามา มหะพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง อุตตารัญจะ ทิสัง ราชา กุเวโร ตัปปะสาสะติ ยักขานัง อาธิปะติ มหาราชายะสัสสิโส พุทธาปิ ตัสสะ ภะหะโว อินทะนามา มหะพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง ปุริมะทิสัง ทัตตะรัตโธ ทักขิเณนะ วิรุฬหโข ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตรังทิสัง จัตตาโรเต มหาราชา สมันตา จตุโรทิสา ทันทัลละมานา อัฏฐังสุ วะเน กาปิละวัฏเว เตสัง มายาวิโนทัสสะ อาคูวัญจนิกาสทา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโต สหจันทโน กามเสโทจะ กินุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะกันทัพโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอ เตจันเยจราชโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูนา ภาษานาคาเวสาลาสหตัจกากัมพะลัสสะตระอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตะรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหัสสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติเต สนามังอภยันตทานาคราชานะมาสิสุปันนโตเขมมกาสิพุทโธสันนะหาหิวาจาหิ อุปวะหายันตานาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุรา ทานะเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหารโทนมุจิสหัสตัญจะปาริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาปริงเสนังราหุพัทธามุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตราขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะ ยะสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหารีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวราหกาวะสูนังวาสโวเสโทสักโคปาคะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสาวภูเทวาชลมัคคิสิขาริวะอาริธกาจโรชาจะอุมาปุพะนิพาสิโนวุรณาสหธรรมจะอจุตาจะ อเนชกาสุเรยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาขิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนันสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคะนาสาสหโอทาตะขยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหารัคชามิสกาจะยัสสสิโนฐานะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโต ยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยัสสสิโนสัมพีตกาลามะเสถาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอาถาคูปรินิมิตาทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวนิโนนามันวะ เยนะอาคันฉุงเยจันเยสทิสาสหปาวุฒชาติมะขีลัง โอคะตินะมนาสวังทะเขโมคะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาประมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหัสสะพัมมะโรกานังมหาพรหมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเสถะอิสราอาคูปัจเจกะวะวะสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพมะเกมารเสนาอภิกามิ ปัสสะกันนะหัสสะมันทิยังเอถะคณหัตถพันธะราเคนะพันธมัทุโวสมันตา ปริวา เรถะมาโวมุนจิตถะโกจินังอิติตัถะมหาเสโนกันนะ หะเสนังอเปสยิปานินาตะละมาหัจจะสรังกตวานเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปจุทาวติสังคุโธอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคขิตวานจักขุมาตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต มารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปามะกรุง สุตวาพุทธสัสสาสนังวีตะราเคหิปากามุงเนสังโรมัมปิอินทยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ